กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับก็กลับมาพบผมอีกครั้งในเรื่องทะลุมิติเพื่อมาเป็นคนโคตรโฉด ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Mankorea นะครับ ช่องสำรองนี้พี่ก็เอาไว้ spoil อนิเมะเก่าๆนะเรื่องนี้น้องๆยุคนี้บางคนก็อาจจะไม่รู้จักแล้วนะครับแต่ว่าสมัยก่อนก็ดังมากเลยนะเรื่องนี้ใครอยากรู้ว่าวัยรุ่นอเมริกาสมัยก่อนเขาดูอนิเมะเรื่องอะไรกันก็เชิญเลยนะครับ แต่ถึงจะเก่าแต่เนื้อหามันทันสมัยนะใครเคยดูหรืออยากย้อนวันวานก็สามารถเชิญได้ที่ช่องนี้เลยนะครับก็ไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เรื่องย่อก็คือพระเอกเก่งนางเอกน่ารำคาญจบ ไปตายซะไอ้ชั่ว สมควรตาย <laughs> อย่าฆ่าผม เสี่ยวเจ้าไม่ต้องกลัวนะข้ามาแล้ว นายท่านข้า เฉินอูจีนมันจะมากเกินไปแล้วนะที่เจ้ามาฆ่าลูกน้องของข้าต่อหน้าข้าได้ยังไงนี่มันเจตนาสังหารสิทธิ์ของสำนักสัตว์อสูรชัดๆถือเป็นเรื่องร้ายแรงทำเกินกว่าเหตุ โอ้ศีลธรรมค้ำคอเหรอ สนใจไปอยู่เป็นเพื่อนมันไหมล่ะนี่เจ้า ข้าฆ่ามันเพราะมันทำร้ายสิทธิ์ของข้าสมควรแล้ว อันที่จริงควรฟื้นขึ้นมาตายอีกสักล้านรอบซะด้วยซ้ำ ข้าไม่สามารถสังหารผู้เข้าแข่งขันได้ก่อนถึงวันงานประลองดังนั้นเจ้าก็รอดตัวไปถือว่าเป็นโชคดี แต่หลังจากการประลองเริ่มขึ้น อย่าหวังจะมีชีวิตรอด นี่เจ้า ถ้าข้าไม่ฆ่าไอ้เฉินอูจินซะชาตินี้ก็ไม่สมควรเกิดมาเป็นคน อาจารย์ของเจ้าอยู่ที่ไหนทำไมยังไม่มาพบข้าอีก พี่หวัง อย่าหัวร้อนไปเลย ใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบร้อนไปเลยมีอะไรกวนใจพี่หวังอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่เรื่องของเจ้า แบบนี้มันไม่ใช่แบบที่ตกลงกันไว้นี่นะตอนแรกข้าถูกบังคับให้เปิดเผยที่ซ่อนของเฉินอู่จินและเจ้าสาบานว่าเจ้าจะกำจัดมันให้ แต่ตอนนี้ไอเด็กนั่นมันยังไม่ตายไหนเจ้ามั่นใจว่ามันตายแล้วแน่ๆเจ้าทำอะไรลงไป ก็มันช่วยไม่ได้นี่นะตอนแรกคนที่ฆ่าเขาคือเย่หลินเฉินนักรบผู้เก่งกาจ ถ้าอยากจะกล่าวโทษก็ต้องโทษเย่หลินเฉินที่ตีงูแล้วไม่ตีให้ตายสนิท แต่ไม่ต้องห่วงหรอกพี่หวัง ท่านผู้นำของเราบอกว่า หากสำนักสัตว์อสูรยอมเชื่อฟังสำนักเวทของข้า พวกเราจะไม่ทอดทิ้งเจ้า ปัญหามันเกิดจากการต่อสู้ที่ป่าแห่งนั้น และเป็นสิ่งที่สำนักเยเว่ของเรากำลังแก้ไขปัญหาอยู่ พี่หวังสบายใจได้และเข้าร่วมการแข่งขันตามปกติเถิด เรื่องอื่นๆทางเราจะจัดการให้เอง ข้าจะเหยียบไอ้เฉินอู่จินให้จมดินเอง เอาผ้าเย็นวางไว้บนหัวแบบนี้อีกไม่นานไข้ก็คงลดแล้วล่ะ พี่อู่จินไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ มีเจ้าคอยดูแลฉิงเจ้าอยู่ข้างๆแบบนี้ข้าก็หมดห่วงแล้ว ออกไปนะออกไปข้ามาหาเฉินอู่จิน แค่ขอเตือนพวกเจ้าเอาไว้ก่อนร่างกายของข้าน่ะผนึกพลังของปีศาจพันปีเอาไว้มีปีศาจอยู่ในตัวข้านับพันเลยนะถ้าถูกปลดปล่อยออกมาแล้วก็โลกนี้ได้เข้าสู่หายนะแน่พี่อู่จีนเสียงนี้มัน เอ๋เสียงนี้ เจ้ากรรมนายเวรของเฉินอู่จีนนี่นะ เฉินอู่จีนนี่เจ้าไปรู้จักกับหญิงสาวประหลาดแบบนั้นได้ยังไงกันน่ะมาหาเจ้าอยู่อะ นางบอกว่านางมีพลังของปีศาจนับพันแถมมีพลังเวทมหาศาลอีกด้วยโคตรจะขี้โม้เลยอะไรนะ อย่าเสียมารยาทเชียวล่ะนางเป็นแม่ใหญ่ในสำนักวิญญาณของข้าเอง ข้ามาตามหาคนชื่อเฉินอู่จีนพอจะรู้อะไรไหมบอกข้ามาว่าเขาอยู่ที่ไหนคุณลูกค้าคะช่วยลดเสียงลงหน่อยนะคะเพื่อไม่เป็นการรบกวนลูกค้าท่านอื่นมารยาทอะค่ะนิดนึงนะ พี่ฉิงซี่ไม่เจอกันนานเลยนะ อู่จิน แม่ใหญ่สำนักวิญญาณชู่ฉิงซี่ ว่าแล้วเชียวเจ้ายังไม่ตายจริงๆด้วย อย่าวิ่งในร้านอาหารสิคะ เจ้ายังไม่ตายจริงด้วยสมกับเป็นนายน้อยแห่งสำนักวิญญาณของเราเจ้าหนังเหนียวกว่าข้าเสียอีกชายผู้มีเลือดของพระเจ้าพอได้แล้วน่าคำพูดที่ฟังในเกมมาแล้วล้านรอบ ว่าแต่พี่ฉิงซี่ท่านรู้ได้อย่างไรกันว่าข้าเองก็เข้าร่วมงานประลองครั้งนี้ด้วยก็ท่านพ่อกับท่านแม่ของเจ้าส่งจดหมายมาหาข้านะสิ หลังข้าออกเดินทางจากสำนักเพื่อไปฝึกฝนวิชามาครึ่งปีไม่นึกเลยว่าสำนักของเราจะพังพินาศถึงเพียงนี้ไม่เป็นไรหรอกเรื่องมันผ่านไปแล้ว ใช่แล้วถึงเวลาที่พวกเราต้องโต้กลับ อีโต้อะไรเล่า ไอ้เย่หลินต้วนสารเลวนั่นเข้าร่วมงานประลองครั้งนี้ด้วยจะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย ซิซิสมะ ที่นี่มัน ที่ไหนกัน ข้าจำได้ว่า มีด ข้าเหนื่อยเหลือเกิน จะมาหลับเอาตอนนี้ไม่ได้อดทนไว้ นางไร้พิษสงแล้วในตอนนี้ <laughs> ไม่นะ เฮ้เฮ้เฮ้สาวน้อยทำไมดื้อจังเลยแล้วอ่ะไม่นะ ขอมามละแฮ่ ไม่นะ อย่าเข้ามาใกล้นะ ไม่นะไม่จริง นี่ข้าโดน ไม่นะ เสี่ยวเจ้า เป็นอะไรไปเสี่ยวเจ้า นายท่าน นายท่าน นายท่านคะ ไม่เป็นไรนะเสี่ยวเจ้านี่ข้าเองเจ้าปลอดภัยแล้ว ข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหม อะไรกันฉิงเจ้าถูกลักพาตัวอย่างนั้นเหรอดีจังเลยพี่ฉิงเจ้าฟื้นขึ้นมาแล้วแบบนี้พี่อูจินก็โล่งใจไปด้วยอุ๊ยจริงเหรอจ๊ะ ทำอะไรกันอยู่เอ่ยเด็กๆ สหายอูจินอยู่นี่นี่เอง ท่านผู้อาวุโสเห่าเหลียน โอ้เจ้าได้โชคดีจริงๆนะมีฮาเร็มสาวสวยอยู่ข้างกายคนไหนเป็นเมียหลวงล่ะ ท่านผู้อาวุโสอย่าแกล้งข้าสิแค่เองเป็นเมียหลวงต้องเป็นเขา ฮ่าฮ่าฮ่าทราบแล้วข้ามาที่นี่เพราะมีธุระน่ะ งานแข่งขันประลองที่จะถึงในเร็ววันนี้แต่ละสำนักต้องส่งตัวแทนเข้าร่วม3 คนเจ้าจะส่งใครเข้าร่วมล่ะ ก็ขอทำการตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our Roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on, memories never change.